ค่ะ ขนาดคุณย่าพับเพียบก็หมอบอ่วมอรไทยไปแล้ว ทำไมคุณย่าพับเพียบจึงป่วย เพราะมันกัดคอคุณย่าทุกวัน <laughs> อันนี้ก็คือมันเป็นอะไรที่แบบมันชั่วร้ายนะคะ มันไปที่ไหนมันกัดที่นั่น อาจารย์นักดนตรีพลพเป็นหวัดไปหลายคนช่วงนั้น เพราะน้ำลายมันกระเด็นใส่หน้าค่ะ พวกเขาต้องไปหาหมอหายารักษากว่าจะฆ่าเชื้อได้ใช้เวลาหลายเดือนค่ะ ตอนนี้นักดนตรีพลพปลอดภัยกันทุกคนแล้ว เป็นห่วงนักดนตรีที่ คุณย่าเบิร์ตจิริตนะคะ หาอะไรป้องกันให้นักดนตรีด้วยค่ะ ถ้ายังไงก็เอาถุงมาครอบหัวไว้เวลา อีปอบทางนี่มาขึ้นเวทีนะคะ เพื่อความปลอดภัยนะคะ คุณย่าค่ะ เอาออกก็เรื่องหายใจบออกแล้ว โอ้ย เอาใจ นะคะ เพราะว่ามันอันตรายจริงๆค่ะ คุณย่าพับเพียบ เอา คือจิมาย่ำถามแต่ค่ะ คุณย่าพับเพียบก็คือคุณย่าท่านมีมารยาทนะ ไม่รู้จักเลยคะคุณย่าพับเพียบ คุณย่าพับเพียบต้องป่วยก็เพราะมัน คุณย่าพับเพียบน่ะท่านเป็นคนดี